สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนันทนาการนะคะ การลำเลียงส่งน้ำนะคะ ไปดูสมาชิกในกลุ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แอมค่ะ
สวัสดีครับเขตครับ
สวัสดีครับโยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไอค่ะ สวัสดีค่ะ แคทค่ะ
สวัสดีค่ะ แบงค์ค่ะ
อุปกรณ์ของเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่งแก้วค่ะ สองขวดน้ำค่ะ สามกระมังค่ะ ค่ะ วิธีการเล่นนะคะ หนึ่งให้ผู้เล่นแบ่งทีมเป็นสองทีมนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อทีมค่ะ
สองให้ผู้เล่นแต่ละทีมยืนอยู่ด้านหลังกะละมังนะครับ
สามให้ผู้เล่นตักน้ำและลำเลียงน้ำไปใส่ขวดทีละคนนะคะ โดยให้เดินต่อเท้ากันค่ะ
สี่ทีมใดเติมน้ำเต็มขวดก่อนทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ห้าถ้าทีมใดแพ้มีบทลงโทษนะคะ แล้วก็บทลงโทษของเราคือให้ผู้แพ้เก็บอุปกรณ์ทั้งหมดค่ะ
ทีมที่หนึ่งนะคะสามสาวบลูเบอรี่ ทีมที่สองนะคะสามหนุ่มสามมุม ต่อไปมาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะคะสามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาบ่อ่อนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาโดเด พักแว่นลัดมองกะน้องกลางนาไปเด็ดยอดมาละกินกันมุนเปไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องทองปลาตามลำคลองสมถือสมเตละลดมุมนาละได้มาคุ้มน้ำต้มใส่ใบมะขามกินกันป่วยเกน้ำพริกนี่มะกอกพริกดอกสะเดาเขาขัวลาบเอาละใส่น้ำปลาพอเป๊ะไปตับมาดิกินคนละกระป๋องเอาจนทีละกระดองเมาสวนเมาเซ
จบการแข่งขันไปแล้วนะคะ ทีมที่ชนะคือทีมสามหนุ่มสามมุม
เมื่อครั้งนั้นอีนางวิ่งเว้าละจำได้ไหมเรากระทุ่งหัวทะเล
ทีมที่แพ้คือทีมสามสาวบลูเบอร์รี่ค่ะ
ที่คนวิ่งให้อีนางคนส่ง
ประโยชน์ของการเล่นเกมนี้นะคะ หนึ่ง ให้ความสามัคคีในกลุ่ม สอง ให้มีสติในการเล่นเกม สาม ได้ออกกำลังกาย สี่ ได้ความสนุกสนาน ห้า ได้ความนิ่งในการประคองน้ำค่ะ ได้แล้วนี่
Alba Zarza, desde Córdoba. Yo no sé de poesía, ni de filosofía, solo sé que tu vida yo la quiero en la mía. Yo no sé cómo hacer para no tenerte, las ganas que yo tengo, cómo hacer para no quererte. Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy y te acurruco, yeah.
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
เดี๋ยวกูลงนะ